ถ้าไม่ไหว ปล่อยมันออกมา
ก็ <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
คิดถึงตอนที่มันทำร้ายเรา
ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยมันออกมากูว่าแล้ว
ตอนที่มันมัดเธอไว้ ได้คาถา
ฉันไม่ไหวแล้วเว้ย
แล้ว
นึกถึง ตอนที่มันทำกับเรา
ไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่มีใครเห็นใจเราทั้งนั้น
ชิบหายแล้ว
ปล่อยมันออกมา
เราไม่ใช่พวกคน
ทำให้มันดูว่าเราไม่ใช่
แล้วเอาแล้ว เอา หมาดำหนึ่ง หมาเทาอีกสามหรือเปล่า ไอ้เหี้ยหมาเทาสาม สาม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 หนึ่ง สามสามหนึ่ง เอาแล้วไงเอาแล้วไง เหี้ยกูไปแล้วแคมป์แล้วก่อนแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วไงอ่ะแล้วเราจะลงไปยังไงจะไปเอาขนยังไงอ่ะ
โอเค เอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้ถ้าสมมติว่ามีตัวไหนกระโดดขึ้นมาพี่เพชรพิพัฒน์พัทระใส่โอเคไหมหนูจะดึงขน
ได้เลยได้เลยได้เลยหนูเตรียมหนูเตรียมดึงเลยอ่ะใช่เดี๋ยวพี่พีทีพีคัดให้ เดี๋ยวพอแบบหนูดึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่ดีพอสโซ่ผลักมันลงไปอ่ะโอเคไหม
โอเคโอเค
ได้เลยอ่ะ
มันจะกระโดดถึงเราไหม
มันกระโดดแล้วมันกระโดดใหญ่เลยอ่ะ
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
ขยับมาขยับมาทางฝั่งนี้ขยับมาขยับใช่ไหม น่ากลัวชะมัด พิธีพิฆาตทรัส ดิพอสโซ่ ไปเลย
ใช่ไหม
พี่ดีพิคัตไม่โดนอ่ะพี่ดีพิคัตไม่โดน
แย่ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เปิดตำราคาถาอยู่
พี่พีดีพิคัตไม่โดนอ่ะ ไอ้สัตว์
เราต้องไปช่วยศาสตราจารย์อยู่ข้างล่างอะไอ้หล่อนมันเอาขนอยู่
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เชี่ย ไปแล้วไปแล้ว
เอ้า หมาตกแบบ
ไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
มันไปแล้ว
หมาตกแบบ
สู่ความเบิกบานกันไกลพ้นแล้ว
อะไรนะ หมาตกแบบเหรอ
ตกแมปมาตกแมป
แม่ศาสตราจารย์ลูนาร่าอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่ละ ใช่ ปีนี้เป็นการทนรัฐ ดึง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 เลย รีบดึงรีบดึง
ศาสตราจารย์คะ
ต้องผลักอ่ะ
เป็นขนตรงไหน ขนหางขนหางขนหาง ดิพอโซ่เอ้ย ดิพอโซ่ไปเลย
ออกออก ผลมาแล้วกำมือนึง
ฉันฉันอีพิกกี้ให้มันก่อนด้วยอะกลัวมันเจ็บอะ พี่นี่มีคันทรัสแกะดึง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 
ดึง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 
ดึงดึง ดึง ฟาร์มขนมา
เอพิลัส บูมอส
ดิพอโซ ไป ไปเลย
ฉันได้มาแล้วฉันได้มาอีกกำมือนึง
ไอ้สัส ไปเลย
ตอนก่อนตอนก่อน
มามาจากไหนมึงกลับไปจากตรงนั้นเลยเฮ้ยมามาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พี่ที่มีคันโดนอะไรเฮ้ย หมาดำมาจากทางขวาหมาดำมาจากทางขวา
ทำไมไม่รีบตายซะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยศาสตราจารย์
รักกันมากนักไม่ใช่เหรอ
ศาสตราจารย์
เฮ้ยระวัง
รีบๆตายไปสิ
พี่ที่มีคันโดนอะไร
รีบตายไปเลย
ไม่ออก
ดิพอโซ่
ตกไปแล้ว
เฮ้ยดูขึ้นมาดูขึ้นมา
ไม่
นี่มีผักหมาตกน้ำ
ไม่มันจะมันจะกัดน้องไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ให้
พี เอส
แล้วหลอดไปไหนเนี่ยหาหลอดไม่เจอ
เฮ้ยมามามาพี่นี่ขัดโดนอะไรให้ตายเลยเฮ้ยมันวิ่งหนี โอ้โหโอ้ย โอ้ย ดิพอส มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยดึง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 
ดึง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 
ดึงดึงดึง
ขอสีดำขอสีดำขอสองสองกระจุกขอสองกระจุกขอสองกระจุก
พี่นี่พี่ค่ะ ดิพาโซไปไปเลยดิพาโซ
ขอบคุณ อีกตัวนึง
กูมอส
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันคาถาแบบอันนี้อยู่อ่ะ
ฉันได้มาแล้วเอาลงไปเอาลงไปมีพอโซ่ลงไป
เอาลงไป
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ย
แล้วมันล่วงไปแล้วมันมันมันเองแมงแล้ว
แย่ชะมัด
ได้ได้กี่ตัวแล้ว
อยากเห็นฉันจริงนะ
พี่ที่มีการโดนอะไร
ฮะ
โดนด้วยโดนมันโดนมันติดอยู่ข้างล่าง
โดนอยู่ข้างล่าง
มันมาอีกตัวนึงแล้ว
ฮะ
มันมาอีกตัว
คุณลงไปไม่ได้มีตัวหนึ่ง
ลงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ อย่าลงอย่าลง มาริออนตาย
โอ้มีสองตัวพอก่อนเลยกลับมากลับเข้ามากลับเข้ามา
ถอยถอยก่อนถอยก่อนพี่ที่มีคัดฉันฉันฉันรอ
ใครมีเพทิฟิคัส
แล้วขวามือ
อย่าขวางทางปืนอย่าขวางทางปืน
ว้าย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 
ขึ้นมาแล้ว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 
พี่ที่มีคัดทนไอ้สตูปิไฟเอ้ยไม่ใช่
หลังหลังหลัง
ดิพอโซ่ให้ตายนะ ไล่หนีต้องหนีแล้ว พี่ที่มีคัดทนรัก เอามันดึงดึงดึง เฮ้ยชิบหายชิบหายแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ชิบหาย
ศาสตราจารย์ข้างหลังเต็มเลย
เอ้า ระวัง คุณเต้ เอ้า
เอาศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ หมาทำไม
ศาสตราจารย์
เจ๊
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ศาสตราจารย์เฮ้ยไอชิบหายไอชิบหาย ไอชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ เบี่ยงอีกฝั่งแล้วก็พื้น สำเร็จหรือไม่
ทำตัวด้วยคุณเอเซ่อ๋อทานแล้วคุณเอเซ่ อ้าวไม่ใช่อ้าวไม่ใช่คุณเอเซ่เหรอโทษทีจ้ะ
เฮ้ยพี่จีว่าโดน
โอ้ไม่
ไม่สำเร็จ
ศาสตราจารย์
เด็ก ชาย กิ้ง หลบ ก่อนลุก วิ่งหนี
ไป
ลาพิดาน
ที่พิคัส ไปให้ไกลที่สุด
ไอ้เหี้ย ถึงนะ มึง
ไปได้ด้วย
บังอาจ
ไม่ฉันโดนค่ะ หมาตกน้ำ ช่วยฉันทีฉันโดนค่ะ
หาย
พี่ดีเป็นการโดนทลัน ลาพิดาน ไอ้เหี้ยเป็นเยอะเกิน เยอะเกิน เยอะเกินไม่ไหว
มันจะคนอื่นต่อ
เอาอีกแล้ว
เงียบเลย
ขวดไปที่หลังของ
อีกช่องหนึ่ง
อีกแล้ว
กับพี่นะ
เออหมาป่าตะปบพลาดไปว่ะเออสวยสวยเอออย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิวะ มันต้องอย่างนั้นดิวะ อีกแล้วมึงพี่นี่มีการโดนลาดไม่ตายเลยมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยหนอ พึ่ง รอดมาเอง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไปเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ย อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โนเอออย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้นกูมากับดวงกูมากับดวง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไปไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่น
เดี๋ยวเขาก็
ไปที่อื่นอย่ายุ่งกับฉัน ไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกู ให้กูไปที่อื่นเถอะพี่กี้ มาไอ้ พี่ที่มีการทนนะสต็อปพี่ไปไอ้นี่มา ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยต่อยกูก่อนด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย มึงขยันจังเลยอะ ขยันเกิน ก็ขวางทางปืน ไอ้เหี้ยกูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว โอ้โห มึงอีกแล้วอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์อะไรมึงขยันกันจังเลยอะ กูให้ได้สินะ no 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 แล้วกูไป กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว อย่ายุ่งกับกู
โอ้
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
ย
อีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงกัดกันเองบ้างเป็นไหม กัดกัดเอง มึงกัด
เอ้า
กัด กัดเองบ้างดิวะ
เอ้า ไปสิครับโทรละ
กูจนไล่จะไม่เหลือคาถาเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
อะไร
โอ้ยคาถาผมไม่เหลือแล้วครับศาสตราจารย์ผมไม่มีสมาธิแล้วครับ
เอสซี หนี
โอ้ยผม
ขึ้นไปให้สูงที่สุด
ใช้ ใช้ ผ้าก๊อซ รัด ที่แขนของ ตัวเองเพื่อ ห้ามเลือด ที่ไหล
โซโดรัสเพเนโลปี้
จากการ รัด ทำ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในนั้น
ให้ เออ เลือดที่ไหลจากบาดแผล หยุดไหล แต่ แผล ยังไม่ได้รับการรักษา อ่า เออ โห กูรอดมากูรอดจนไอ้วิกเตอร์ไม่โกรธกูแล้วอ่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งไล่แต่กูอีกฝั่งลงน้ำไอ้
ขายแน่ขายแน่
เหี้ย สำเร็จหรือไม่
โอ้ตายแน่แน่
อย่าเอากูมาวางตรงนี้ อย่าเอากูมาวางตรงนี้สเตฟานี่อย่าเอากูมาวางตรงนี้
เห็นเอวาเต้
ฮะ เดี๋ยวดิ
อืม
มึงใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ขยัน
กูนอนก่อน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 กูนอนไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ กูนอนก่อน กูนอนก่อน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  เออ เออ ไปแล้ว มึงไปมึงทำไหนอย่าทำศาสตราจารย์อ้าวเฮ้ย
โอ้ย ไปหมดเลย
พี่ที่มีการทำละ
นี่เอาหวะ
เฮ้ยมันไล่ไม่ออกไล่ไม่ออก
เดี๋ยวกันตัวนั้น
ดึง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  โอ้ยศาสตราจารย์โดนคาบศาสตราจารย์โดนคาบ
พี่ที่มีการทำละนี่เรียบร้อย
โอเคโอเค
แย่งแม่ออกมาแย่งแม่ออกมา ย่อย่อก่อนย่อก่อน คาปาซิโอริเวริโอ
มีอีกไหม
โอ้ย
ตรงนี้
โอเคได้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 
ตา
มีอีกไหมไม่ได้มีแค่นี้ หมดแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โห
อ่ารักษารักษารักษาเดี๋ยวฉันไปดูรอบๆให้
ใครหนักสุดอะใครหนักสุดตรงเนี้ย
อะไรฉัน